สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เนื้อมานะคะ เราจะมาทำเป็นเขาเรียกอะไร อุเนาะอุเครื่องใน อันนี้ก็ที่ต้มไว้นี่คือ ดีค่ะ วันนี้ก็แม่โยเกิร์ตนะคะ ก็ได้เนื้อมานะคะ เราก็จะมาทำการอุเนื้อกันค่ะ วันนี้เราทำสุกนะคะทำแบบสุกไปเลย ก็จะมีเขาเรียกอะไรวะขี้เพี้ยเนาะก็จะใส่พริกไปเลยค่ะพริกผงนะ ชูรสนิดหน่อย ก็จะใส่เป็นเครื่องหอมไปเลยค่ะ อันนี้มีตะไคร้นะคะ แล้วก็หอม แล้วก็มีใบมะกรูดซอยค่ะ แล้วก็เป็นกระเทียม กระเทียมนี่ใส่เยอะๆนะคะ จะได้หอมๆ มันก็เป็นเนื้อค่ะทำเยอะหน่อยนะคะ เอาไปกินตอนเที่ยงด้วย ก็จะมีเครื่องในมีเนื้อค่ะ แล้วก็คนไปเลยค่ะ ว้าวเยอะมากเลยนะ กินตอนเที่ยงด้วย เราจะคั่วให้สุกก่อนแล้วเราก็จะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำนิดนึง หรือว่าเติมเลยก็ได้ เติมเลยดีกว่าเนาะแล้วเราก็จะต้มไว้อย่างนี้เลย อย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆ เสร็จแล้ว มันเดือดก็กินได้เลย ถ้าตอนมันสุกนะคะ เราก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ นี่เราก็พักไว้ก่อนนะคะ ให้มันเดือดแล้วเราก็นะคะ เราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะ ปลาร้าใส่ไม่เยอะนะคะ เราจะใส่เป็นพวกน้ำปลาเอา เพราะว่ามันจะมีกลิ่นใส่ข้าวคั่วไหมอ่ะ
ไม่ใส่ก็ได้ใส่แล้วมันจะเหนียว
จะเป็นแกงอ่อม โอเค นี่ค่ะ นี่นะคะ อุเนื้อค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นัวมาก จะตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ เดือดๆ เลย อุเนื้อ ว้าว นัวมากเลยนะคะ ขมนัวเลยค่ะ
ร้อน
ๆ มาแล้วเลย บ๊ายบายค่ะ